สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูอิเหนานะคะ บอนสีอิเหนาค่ะต้นนี้ใบใหญ่นะคะ ก้านอวบใหญ่มากเลยนะคะ ก้านอวบใหญ่มาก นี่ค่ะ พอเรามาดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทำไมเขาไม่แทงหน่อขึ้นมาเยอะๆเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนเป็นพุ่มเลยค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าหัวเขาใหญ่แค่ไหนนะคะ เราไม่ได้มาดูเขานานมากค่ะ เราไม่ได้มาดูเขานานมาก พอเห็นอาการแบบนี้นะคะ นี่เลย ใบเขาเหี่ยวแบบนี้ค่ะ ใบเหี่ยวทิ้งใบแล้วนะคะ เริ่มทิ้งใบ ก็มาส่องดูหัวเขานะคะ ถูกต้นก้ามปูหลุดนะคะ เข้ามาครองพื้นที่เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก้ามปูหลุดเข้ามาครองพื้นที่แล้วนะคะ ไปแอบดูหัวเขาก่อนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ หัวใหญ่มากนะคะ
หัวเขาใหญ่มากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะแห้งนะคะ วิธีแก้นะคะ เราจะต้องเอาเขานะคะ เปลี่ยนดินนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็เพิ่มดินนะคะ แล้วเอากระถางของเขาไปแช่น้ำให้ชุ่มเลยนะคะทำให้ดินชุ่มค่ะ เพื่อรักษาหัวของเขาเอาไว้นะคะ ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะตายได้นะคะ หัวแห้งมากเลยนะคะ รากเขาไม่มีเส้นออกมาเลยนะคะ รากเขาไม่มีเส้นออกมา เพราะว่าหัวเขาสูงกว่าดินแล้วนะคะทำให้เขาไม่มีโอกาสไปหาอาหาร แล้วก็ส่งอาหารไปเลี้ยงใบได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราควรขุดหัวเขาออกมานะคะ แล้วก็ไปแช่น้ำหรือไม่ก็เติมดินนะคะ เติมดินให้มิดหัว แล้วเราเอากระถางไปแช่น้ำให้ชุ่มเลยค่ะ แช่ไว้เลยนะคะ1คืนค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่อย ยกออกนะคะ แล้วรดน้ำปกติค่ะ ให้น้ำชุ่มตลอดนะคะ ยิ่งช่วงฤดูนี้นะคะ ฤดูหนาว อากาศแห้งแล้งนะคะ อากาศแห้งจะทำให้บอนสีของเราทิ้งใบ แต่ถ้าเราไม่รักษาหัวเขาไว้นะคะ หัวเขาอาจจะตายได้นะคะ ดังนั้นควรดูแลรักษาเขานะคะ บอนสีช่วงนี้ต้องดูแลกันนะคะ ค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ